ก็ขอกราบสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้รอกตัวใหม่มานะครับผมนี่ โฉมใหม่เลยครับ Ryoko นะครับ เป็นรอก spool ตื้นนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับเดี๋ยวต้องมาลองดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ได้สั่งจาก Lazada นะครับ จากร้าน You Love Fishing นะครับ ได้ไปใบรับประกันมาด้วยครับอ่า แล้วก็อันนี้ก็ ใบรับประกันสินค้านะครับ อันนี้ก็ได้มาสอง spool นะครับผมสวยอยู่ครับ spool ก็ออกคล้ายๆ Vertex Cobra เหมือนกันนะครับเนี่ยเขาได้มาสอง spool นะครับ ในกล่องก็จะมีไดอะแกรมครับผม อ่าอันนี้ปล่อยมัน แล้วก็ถุงห่อรอกครับ สวยอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยว มาดูตัวรอกกันครับ ตัวรอกก็เป็นสีแดงนะครับ นี่ผมก็ไม่เคยใช้นะครับผมรอก spool ตื้นนะครับ ก็อยากจะมาลองตีเหยื่อแบบเบาๆดูบ้างครับ นี่ อย่างสวยเลยครับ เป็นสีเทาคล้ายๆ คูโรโดครับ นี่สเปคก็มีแขนแต่งหนึ่งนะครับนี่ คาร์บอนนะครับ ผมได้สั่งซื้อมาในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผม จากร้าน You Love Fishing นะครับ นี่สวยครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ แล้วเขาบอกว่ามีกิฟเสียงนะครับ เดี๋ยวลองฟังดู อ๋อ โคตรดี แล้วเป็นรอก spool ตื้นนะครับ ในกล่องเขาบอกว่าเป็นรอก เจ็ดจุดสาม นะครับ สิบ ลูกปืนครับ บวกหนึ่งนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับผม เบรก หก กิโลนะครับ โห เหลือๆครับ ที่ผมซื้อก็ ชอบลูกทรงเนี่ยครับ แล้วมันเป็น spool ตื้นด้วยครับ น้ำหนักเบาด้วยครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวลองแกะดู spool ดูครับ นี่เป็น แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กสีดำ มาดู spool ครับ อื้อหือ อย่างสวย น้ำหนักเบานะครับ ผมก็เป็นคนใช้คนหนึ่งนะครับ ซื้อมาใช้เองเลยครับ ชอบตรงที่มันสวยนี่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่สายแล้วไปลองเทสดูนะครับ หรือว่ามันโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าใช้งานจริงมันจะดีหรือเปล่าครับ แต่มันสวยมากเลยครับ ให้มันต้องสิบลูกปืน คุ้มราคาครับผม ราคานี้ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไง อย่าไปใส่สายดูเลยครับ ครับ เราจะมาลองใช้ครับ นี่ครับ รอกเป็นรอกสปูลตื้นครับ ของเลี้ยวโกะนะครับ นี่ เดี๋ยวมาลองใช้งานเลยครับ ว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหนนะครับ เราจะมาใช้นี่ครับ หนอนชงนะครับ ไปไปลองดูกันครับ ว่าจะได้เรื่องไหม นี่ผมก็ปรับหน่วงอยู่ที่ สิบแปดนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองเทสดูครับ ตรงนี้ก็มีคอกนะครับ ลองดูครับ ลอกตีลื่นดีครับ ในป่าก็มีครับ คอกเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าคอกปลาอะไรครับ มุมนู้นก็มีครับ ไม่กัดครับผม น่าจะเป็นคอกปลาช่อนนี่แหละครับ แต่ก็ไม่เห็นแม่มันจิบนะฮะ รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า กวนไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย ชะโดครับชะโด ชะโดกัดครับ เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ครับ ตามอย่างนี้ไม่น่าใช่ปลาช่อนนะครับ เหมือนปลาช่อนป๊อกเนี่ย ไอ้ชะโดป๊อกนะครับ เพราะว่าผมเห็นมันจิบอยู่ชายป่าพอดีครับ คอกอะ ถือว่าส่งเหยื่อได้ดีนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตีนเตะดูครับ อุ๊ย ไอโดป๊อกครับไอโดป๊อก ฝนจะเพิ่งตกนะ โหมาใหญ่เลยครับ หลายคอกเลยครับเนี่ย ไหลลื่นครับไหลลื่น มันจะโดดครับ เปลี่ยนหลายเหยื่อแล้วนะ อุ้ย ท่านผู้ชม ตัวดำปีเลย ไอ้ที่ผมเห็นอยู่น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ อืม น้องใหม่ครับ ไซส์ใหญ่มากเลยครับปลาช่อน มันเริ่มรำคาญแล้วครับ เริ่มรำคาญแล้ว โอ้ยฝนจะเพิ่งตกนะ ลมก็มาครับ เริ่มตีโค้งไปโค้งมาแล้วครับ ลองเอาหนอนยางหย่อนครับในกอเลยครับ ดูที่มันจะกัดไหมครับ นี่ครับ สลาตันครับ ลมมาแล้ว หย่อนไปกุ กลางกลุ่ม ถึงเลย ถึงดินเลย มองไม่เห็นนะครับ โอ้ย ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวคอยมาล้างแค้นกันใหม่นะครับผม ฝนมาแล้ว ถือว่าใช้ดีนะครับผมใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับในราคาหนึ่งร้อยไอ้หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจาก You Love Fishing นะครับผมจากสั่งสั่งมาจาก Lazada นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ไปครับวันนี้ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องมาล้างมือใหม่ครับผม ไปครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เต่าเออด้วยครับผมขอบมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ